ย้ายฝน บ้าน เอา
แล้วคนไปไหนหมดอ่ะ ไอ้ตรงไอ้ตีหาย
อยู่ตรงนู้นครับลุง
ไอ้โจใส่รองเท้าฝนตก
เอ้ยมึงดูดิกูใส่แล้วเป็นรองเท้าเนี้ย
เฮ้ยบ๊อบแล้วเงินกูอะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับ
แล้วใครเผารถบ้านกูอะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับ เพราะว่าพวกผมเพิ่งมาแล้วก็บอกว่าโดนเผารถอะไรก็ไม่รู้
ใช่มีคนเผารถกูอะ
ใช่คือผมจะบอกว่าไอ้เรื่องเผารถอะพวกผมอะไม่ได้เผาอยู่แล้ว
แล้วเพราะว่าขนาดไอ้มิตไม่ค่อยเผา
ขนาดไอ้มิดขึ้นรถ ลุงจะเอาชีวิตมันแล้วผมก็บอกน้องๆไว้แล้วห้ามไปยุ่งกับรถ
แล้วใครเผารถกูอะหน้าบ้านมึงอะ
อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็เพิ่งไปถึงแล้วก็เจอรถระเบิด แล้วบอกว่าพวกผมระเบิด
งั้นมึงไปหาตัวมาถ้ามึงหาไม่ได้เดี๋ยวพวกกูจะไปหามึงเอง
แล้วผมจะไปหาจากไหนอะ
มึงก็ต้องหามาให้ได้เพราะมันหน้าบ้านมึง
ก็เฟี้ยวอยู่แล้วมาดิ
เอาเฮ้ยผมไม่เกี่ยวเฮ้ย
ไม่ใช่หน้าบ้านกู
เฮ้ยเอา
รถกูพังหน้าบ้านมึง
มาดิ
เอาไปดูกันเลย
ได้ยินปะ
มาดิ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 
ไปตามหามาแค่นั้นเอง
มาดิ มาดิ
จะตีกันในบ้านแจ็ค
เกินไปป่ะเกินไปป่ะมึงต่อยกูอย่างเงี้ยมึงเกินไปป่ะ
แล้วทีตีต่อยผมเหรอครับ
ไหนอะไหนอะ
ทำดีหน้ากล้อง
อะไรตีมึงพูดกับกูว่าอะไรนะตะกี้เนี่ย
อะไรพูดอะไร
ไม่ตะกี้เนี่ยก่อนเข้าประตูมึงพูดกับกูว่าอะไรนะ
ก่อนเข้าประตูคือ
ไม่มึงพูดกับกูว่าอะไร
ไม่นึกว่าไอ้แจ็ค ไม่เห็นไอ้วอลแวนว่าไอ้แจ็คจะไปด่ามันไงมันโพสทวิตบอกว่าอะไรพอไปเอก MV
5,000เลข45 45
แม่งก็ไปซื้อชุดนอน
ใช่ครับ
ไม่ได้
เลข45 5,000
ไม่ผมเพิ่งเปลี่ยนชุดตรงนี้ครับ
ไม่เกี่ยวมึงเดินออกมาตรงนี้แล้วถ้ามึงต้องถอดมึงต้องถอดตรงนั้นเลย5,000เดี๋ยวอ้าง45 2,500อีก 2,500
ครึ่งนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ตีเลยนะครับ
เฮ้ยมึงอย่าตีกันที่บ้านดิไอ้เหี้ย
เลขเลยนะครับ
45เฮ้ยถ้ามึงพูดไม่ได้ฟังอีกทีหนึ่งนะไอ้สัตว์ไอ้พวกตีกันในบ้านไหนไอ้เหี้ย
GUARD
ไอ้แจ็ค
ครับ
มึงตีตีทำเหี้ยอะไร ฮะ
ต่อครับเมื่อกี้ผมขับรถเฉียวครับ
กูให้มึงพูดอีกครั้งหนึ่ง
ผมกำลังจะออก ใช่ครับผมชนเขา
ไอ้โจ พูดความจริงมา
มัวแต่ใช้ท่าอยู่ไม่ทันได้ดูลุงเมื่อกี้
ไอ้โจกพูดความจริงมา
ไม่เห็นครับแอคอยู่หน้าบ้านครับ
อะไรนะ
ผมไม่เห็นครับผมแอคอยู่หน้าบ้าน
ถ้ามึงจะตีกันมึงแลกสัญญาตายถาวรกันไหม เอาปะ
เขามาด่าผมอะครับลุง
แล้วมันต้องตีกันปะ มึงแลกตายสัญญาตายถาวรกับมันไหมเอาไหมถ้ามึงจะตีกันขนาดนี้เอาปะ ถ้ากูบอกแล้วมึงไม่ฟังอ่ะให้มันจบจบไปเอาปะ เอาไง ตอบ
ไม่เอาครับ
แล้วมึงจะตีกันอีกไหม
ไม่ครับ
เรียกหมอมาดิ
ว่า
พาไปโรงพยาบาลครับ
เรียกหมอมา กูยังบ่นไม่หมดเรียกมันฟื้นขึ้นมาจะบ่นต่อ
พี่แบร์
ไอ้เซิร์กมายืนนี่ กูยังบ่นไม่หมด มึงอะตัวดีมายืนนี่
กลางร้องไห้เดี๋ยวกลางร้องไห้เดี๋ยวอยู่บ่นผมได้ไม่นานแต่ป่วย
กูเบงกูเบง
โอเคครับ
สำออยชะมัด
ให้เข้าบ้านไปไปเรียกหมอเข้าบ้านมา บอกหมอไม่ต้องกลัวให้เข้าบ้านมา เข้าบ้านมา
ตายเลยอะ หิวหรอหิวตังค์หรอหรือไงฮะ เกินไปบางทีอ่ะ
โดน อย่าทำนะ อยากโดนด่า
เกินไป
มายืนข้างหน้ามายืนข้างหน้าใครตีกันตะกี้นี้
พี่พิงค์ครับพี่พิงค์ถีบจุกกู้ครับ
มึงตีดำเคี้ยอะไร
ไอเบส5,000
ถ่ายรูป
ไอ้มิดอีก5,000เอามา ไอ้จุกเอาตังค์มา
ไอ้แจ็คขับรถชน
ครับไม่เกี่ยวไม่
ยืนข้างหน้าไอ้แจ็คมานี่
อุ้ย
ไอ้แจ็คมานี่
ตั้งใจชน
ไอ้แจ็คมานี่ยืนข้างหน้ากู มึงคุยกับไอ้ตีให้จบถ้ามึงไม่จบในวันนี้เดี๋ยวกูจะให้มึงจบในวันนี้เลย ไปคุยให้มันจบ ไปยืนใกล้ๆกัน มึงคุยกันสองคนมึงอ่ะคืออะไรมึงเคลียร์ให้จบ
คืออะไรขับรถชนเนี่ยคืออะไร
อ่ะแล้วด่าทำไมอะครับ
แล้วด่าทำไมต้องขับรถชน
ไม่แล้วไม่แล้วด่าทำไมอ่ะแล้วด่าแล้วมาต่อยด้วยอ่ะ
ฮะ
แล้วด่าแล้วมาต่อยทำไมอ่ะ
ต่อยโดนป่ะต่อยก็ไม่โดน
แล้วจะต่อยทำไมอ่ะ
ก็ต่อยไม่โดนไง
แล้วจะต่อยทำไมแล้วจะต่อย
ก็ต่อยไม่โดนก็ยืนต่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่แล้วจะต่อยทำไมไม่แล้วจะต่อยทำไม
หยุดแล้วทำไมหยุด
อะไร ก็ขวางทางอ่ะรถมันจะออกก็ไม่เห็นรถจะออกเลยไงมีตาหรือเปล่า
เออดีดีดีรถจะออกนะฮะ มึงตะกะที่ไหนเนี่ยฮะ
รถจอดอยู่ในโรงรถจอดอยู่ในรถจอดอยู่ในโรงรถอ่ะรถจอดอยู่ในโรงรถแล้ว
มึงจะโกนทำเฮียอะไรมึงจะโกนทำเฮียอะไรมึงพูดจากันดีๆดิ
ฮะ เดี๋ยวเล่นตัวไม่ได้แล้วเดี๋ยวเล่นตัวไม่ได้แล้ว
เป็นมาฟ้อง
ติดอันนี้แล้ว
ขี้ฟ้องเหรอ
ติดแอคแล้ว
ก็ติดขี้ฟ้องเหรอเดี๋ยวนี้ เป็นขี้คนขี้ฟ้องแต่เมื่อไหร่
กูอนุญาตให้มึงลงโทษมัน
พี่ฟ้องอะไรบอกพี่ฟ้องอะไร
แหมวิ่งมาสัมออยพอเขาลงมา
ไอ้พวก มึงเงียบๆเด้ไอ้ตีกูให้อนุญาต
ลุงเขาแค่พูดว่าอะไร
พอเขาวิ่งลงมาอีกชั้นสอง
ทะเลาะกัน
รีบสำออยลงมาเลย
แต่ว่ามึงทำร้ายมันถึงสลบไอ้แจ็ค
มึงตั้งใจขับรถชนพี่เลือดกูมีอยู่ครึ่งหลอด
ก็ขวางทางแล้วรถมันจะออกอ่ะ
มึงเหยียบมิดเลยเด็กโง่
ก็รถมันจะออกอ่ะทำไงอ่ะ
ไอ้เซิร์กอยู่เฉยๆอย่าขยับ อย่าไปถึงตามึง
ไม่เห็นรถหรือไงลงรถก็เปิด
แล้วแต่ถ้าเองจะคิดว่าเองถูกก็ได้พี่บิดก็ได้
ได้เป็นพระเอกก็ได้ผมผิดเอง
ไม่เป็นไร
ไม่จะเป็นพระเอกก็เป็นไปเลยก็เป็นไปเลยพระเอกก็เอาไปเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าพูดคำคมไอ้เซิร์ก หยุดคำนี้เอาคำอื่น หาคำอื่นมาพูดไอ้แจ็ค
กูยืนเฉยๆกูยังโดนเลยอ่ะไอจุกมึงดูดิ
พูดไม่ได้เขาไม่พูด
รถก็จอดอยู่ก็เห็นอยู่แล้วก็มาทำไม
จอดส้นตีนเนี่ยพี่ทำอะไรอยู่
แล้วพอลุงอยู่ชั้นสองไม่ตายแล้วพอลุงลงมาแล้วตายทำไมสำออยทำไม
ฮะมึงเหยียบเต็มคัน
ไม่แล้วจะสำออยทำไมไม่จะสำออยทำไม ให้ลุงเห็นให้ผมโดนด่าเหรอ
อยากโง่มากเลยว่ะแจ็คจริงๆว่ะ
แล้วยืนขวางรถทำไม
มึงชนเองถ้ามึงไม่ชนจะเป็นเรื่องนี้ป่ะวะถามหน่อยเถอะ
ไม่แล้วยืนขวางทำไมล่ะ
มึงจะขับไปไหนมึงจะขับไปไหนล่ะ
จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าไหนมึงอะมึงไม่เปลี่ยนนะไปดิ
ก็จะไปแล้วก็มาสำออยเจอคนสำออยไงก็เจอคนสำออย
เฮ้ยเอางี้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 ง่ายๆอ่ะมึงถือมีดมาคนละเล่มอ่ะ
ไม่มี
นายตีถือสนับ นายแจ็คถือมีด อ่ะถ้ามึงแทงกันตอนนี้มึงจบโลเลยถ้าตายปุ๊บคือจบโลเลยเอาดิ
ไม่
ไม่ถ้ามึงผิดใจกันมึงก็เอาเลยกูให้จบโลตอนนี้เลยใครตายปุ๊บจบโลปั๊บเลย เดี๋ยวกูไปจัดงานศพไปด้วยเอาเลย เอาแทงเดแจ็คมึงเกลียดมันไม่ใช่เหรอตีมึงก็ต่อยมันดิ
ไม่ได้เกลียดมันขับรถชน
ก็สำออยหรือเปล่าล่ะมันสำออยเองหรือเปล่าล่ะ
แต่มันจะตีลองโดนรถชนไม่ได้เด็กโง่รถนะไม่ใช่กระดาษ
แล้วไม่เห็นแล้วไง
มึงอะ
รถคันเล็กติดเดียวไงไม่เห็นอ่ะ แล้วไปตายทำไมไม่แล้วลงไปตายทำไมอ่ะ
อย่าไปยาวอ่อนเลย
แล้วจะสลบทำไม
เอาเดแทงดิไอ้เหี้ยแทงดิ ตีต่อยดิเอาดิ เอาแต่ที่กูไม่เห็นมึงต่อยกันอย่างตะกี้นี้เลยอ่ะมึงเอาดิ
เอาดิมึงเอาดิมึงเอารถชนแล้วมึงเอาดิ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเป็นพระเอกหรอก ก็ยกให้อยู่แล้วก็ยกให้อยู่แล้วพระเอกอะ
พระเอกอะไรพี่ถามหน่อย
โดนด่าคนเดียวไม่ได้ต้องโดนด่าหลายๆคนเหรอ
เอาตีกันเสร็จยังอ่ะ จนกว่ามึงจะกอดกันอ่ะเอาดิ มึงค่อยเดินออกไปจากที่เนี้ย
ยาวบอกเลย
งั้นมึงก็ยืนอยู่เนี่ยมึงคุยกันจนกว่ามึงจะคืนดีกันอ่ะงั้นมึงก็ยืนคุยกันไปสองคนมึงอ่ะ แต่พวกกูจะนั่งฟังทั้งหมดเลย
ตอนแรกก็ไม่สลบพอลุงลงมาทำเป็นสลบ
เนี่ยตะกะโง่ๆเลยว่ะไอ้แจ็ค
ไม่จะสลับออยทำไมอ่ะ
สำออยส้นตีนมันจะพูดบนทำไมอ่ะสำออยอะไรอ่ะ
ไม่แล้วไม่ก็คือ
รถ นะมันไม่ใช่กระดาษมันนี่มันชนแล้วกูจะไม่เป็นไรอ่ะ
ก็รถมันจอดอยู่ในโรงรถไม่เห็นหรือไงอ่ะ
โอ้
ถ้าไม่สำออยมันก็ไม่เกิดหรอกเรื่องแบบเนี้ย ถูกไหม
ไอ้เซิร์กปลุกกูด้วยจนกว่ามันทะเลาะกันเสร็จ
ไม่ขอโทษกูไม่หายอ่ะเอาดิ
ไม่ขอโทษก็ไม่หายเหมือนกันอ่ะ
ถ้ามึงไม่ขอโทษกันกูก็ไม่ไปไหนอะเอาเด
ถ้าไม่ขอโทษกันก็ไม่ถึงคิวผมสักทีอ่ะเอาดิ
ขอโทษกันได้แล้วจะนอน
เอาเดเพื่อนๆก็รออยู่อะ เอาเด ไอ้พวกมึงมายืนนี่มายืนนี่ เออเนี่ยยืนไว้เนี่ยเออยืนไว้เนี่ยเอาเดงั้นเพื่อนก็ไม่ได้ไปเอาเด
มึงคิดดูดีๆก่อนที่มึงจะตัดสินใจทำอะไรอ่ะมึงคิดดูดี
ไม่เลยเป็นจิตรกรเหรอชอบสร้างภาพให้คนอื่นเขาดูแย่เหรอฮะ
ๆ กูรู้ล่วงหน้ามั้งว่าลุงจะเข้ามาในห้องอ่ะ
ก็รู้ดิว่าลุงเขากำลังจะเดินลงมาเขาด่าเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วกูรู้ล่วงหน้ามั้งว่าลุงจะลงมาดู
แล้วผมจะไปรู้เหรอว่าตีจะมีอยู่หน้ารถอ่ะ
ฮะ โอ้โหกูนี่เหลือเชื่อกับมึงจริงๆว่ะเอาเถอะไอ้แจ็ค
ตอนนี้กูเหมือนพวกมึงแบบว่า เป็นเด็กน้อยทะเลาะกันอะเด็กเด็กอะขโมยยังลบอะ
คนก็จะด่าผมว่า
มันกระซิบอะไรอันนี้กระซิบทำไม
อะไร
แล้วกระซิบทำไมอ่ะ พูดให้ลุงได้ยินดิ
กูได้ยินกูได้ยินกูได้ยิน
อ่ะมันพูดว่าอะไรลุงตะกี้ อ่ะมันพูดว่าอะไร
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
แล้วมึงกระซิบ
มันกระซิบไง
มึงกระซิบทำไม
อ่ะถามมันดิถามมันดิ
มึงกระซิบทำไมมึงโกหกกูเหรอ
โกหกอะไรครับลุง
มึงกระซิบอะ แล้วมึงกระซิบทำเหี้ยอะไร
ผมแค่บอกเขาว่า พอคลิปนี้ปล่อยออกไปอ่ะ เขาก็ด่าผมไง อยากให้ผมโดนด่าใช่ไหม
ถ้ามึงผิดจริงมึงก็ขอโทษมันไปสิถ้ามึงไม่ผิดมึงก็ไม่ต้องไปขอโทษมันสิ
กูพูด normal หมดเลยไม่กระซิบด้วย กูขอโทษมึงไปก่อนด้วยอ่ะ มึงจะผิดอะไรฟังว่าอะไรผิด
ใช่มันขอโทษแต่เกมขอโทษมึงแต่แม่งโคตรปลอมเลย เอาเสร็จยัง ถ้ามึงไม่กอดกันก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเอง
อะไรแล้วส่งมาทำไมอ่ะ
อ้าว ไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอไม่กอดกันไม่ถึงคิวเซิร์
อย่ากอดก็บอกอย่ากอดก็บอกขอร้องเถอะ โอ้โห
มึงจะไม่จบใช่ไหมฮะไอ้ส้นตีน
เอา
ฮะ ขอโทษก็แล้วก็ส่งกอดไปก็แล้วไม่กดไม่ทั้งสิ้น แล้วกระซิบด้วย
ไม่กระซิบ normal ครับ
ไอ้จก
จะก่อนไม่ก่อน
5,000 45จก
ไอ้จก
มันเนียนผมว่ามันเนียน
เดี๋ยวรอมันก่อนเอาสองคนมึงเร็วๆจะถึงคิวต่อไป
คือเขาอยากกอดผมไหมครับผมกอดก็ได้
อ่า
โจ๊กรองเท้า
ไม่ทันแล้ว
ไอ้โจกสั่งเท้าเลข45 45 5,000
จนมั้งเนี่ยจน
มาถึงไอ้ตีต่อ
ผมเหลือ 2,000 แล้วนะครับ
มาถึงเรื่องของเราต่อ ไอ้ตี มานี่สิยืนเฉยๆยืนหันหน้ามานี่ หลังที่กูออกไป ตอนที่กูออกไปไก่แจ็คมึงสั่งลุยต่อถูกต้องไหม
หลังไหน
ตอนที่กูออกไปไก่แจ็คอะ ตอนที่กูพูดใส่พวกมึงอะ
ใช่
อ่ะ
สั่งลุยต่อ
แล้วเป็นไง
ก็ได้หมูไง
อ่ะฮะพอมันเป็นทีมมันก็ได้ถูกต้องไหม
ใช่ลุง
อ่ะฮะ เข้าใจไหมเซิร์ก เข้าใจยัง หรือยังงงอยู่
ครับลุง
หรือยังงงอยู่ สิ่งที่กูไม่อยู่คือมึงควรทำยังไงตีต่อไปเนี้ย ถ้ากูไม่อยู่
คุม
ถูกต้อง
คุมแทน
ถูกต้อง แล้วมึงคิดว่าการพาลุยกูจะเชื่อใจไอ้สมชายได้ไหม มึงลองคิดสิ
เชื่อใจสมชายคือยังไง
ให้สมชายพาลุยมึงคิดว่ากูจะเชื่อใจสมชายในการลุยได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะแล้วมึงควร พาลุย
ไม่รู้
ถูกต้องไหม มึงต้องควรอยู่แล้วเพราะว่ากูไว้ใจมึงในการลุยมากที่สุดแต่อย่าลุยในแบบที่มึงเคยทำก่อนหน้านี้ แค่นั้นเอง เข้าใจแล้วนะ
ครับลุง
โอเคไอเซิร์กไก่โจมานี่ ไอเซิร์กมายืนข้างหน้าไอตีจบแล้วมึงไปคุยกับแจ็คต่อเลยไอเซิร์กมายืนข้างหน้า
ครับ
อ่ะสองคนมึงผิดใจกันเคลียร์ให้จบ
ไม่คือผม จะ
ผมไม่ผิดใจ
อธิบายในมุมมองผมก่อนก็ได้คือผม อาจจะมองว่าผมขายนะแต่ผมในมุมมองผม
กระทืบเลย
ผมไม่รู้ว่าใครวิ่งเข้าไปนะแต่ผมเห็นอยู่ผมก็คิดว่าโอเคผมต้องเข้าแล้ว
อาจจะเข้าใจไอ้โจผิดกูจะบอกให้ไอ้เซิร์กกูถามไอ้โจ ว่าใคร เป็นคนพาลุยไปโจบอกไม่รู้
แล้วจะด่าทำไมด่าเขาได้ยิน
แต่มึงบอกมันว่ามันพูดหมดเลย มึงเข้าใจผิดส่วนหนึ่งเซิร์ก
มึงเจอน้องกูน้องจุก
อะไรจะกระทืบก็กระทืบเลยไม่ต้องมากระซิบหรอก
ถ้าถามว่าผมผิดไหมผมผิดด้วยที่ผมเข้าไปต่อจาก เพื่อนที่เข้าไป
มึงไม่ผิดอยู่แล้วในส่วนนั้นเพราะว่าพวกมึงต้องช่วยเพื่อนกันอยู่แล้วโจ มันไม่ได้ผิดตรงนั้น
ครับ
และไอ้เซิร์ฟเข้าใจยัง
ผมว่าเหรอผมเข้าใจตั้งนานแล้วครับลุง
ไม่มึงไม่เข้าใจไอ้โจมึงบอกว่าไอ้โจว่าอะไรตอนอยู่บนรถอะตอนที่กูถามมึงอะ มึงลองทบทวนคำพูดมึงดิ ว่ามึงพูดกับมันว่า
พูดว่ามันไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่ามันโยนมาให้ผมแล้วไง
มันไม่ได้โยนมาให้มึงเลย
ก็ตะโกนดิแล้วจะกระซิบทำไมจะกระซิบด่าไหมก็ตะโกนดิก็ตะโกนดิก็
ไม่แต่ผมไม่ได้ผิดใจอะไรมัน
ดิ จะมาแอบด่าทำไมอ่ะ
แน่ใจ
แน่ใจผมก็พูดอำมันเล่นแบบนี้ตลอดอยู่แล้วถามมันดิ
อ่ะแล้วก่อน
อะไร สาวอะไรสาวอะไร เอ้ยมาลุมด่าผมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวชวนมาเดี๋ยวกดตกลง
ต่อไปนี้ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะเซิร์ก เข้าใจปะ
ท่าไหนก็ได้ได้หมดเลย
ลุงเขาด่าผมอีกแล้วครับ
ด่าว่า
เขาบอกว่าเด็กโง่อยู่อย่างเดียวแล้วบอกเมื่อกี้
อ่ะเอาดิเอาดิ
เอาดิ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 ได้ดิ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  ไม่กล้าดิเงี้ยไม่กล้าตะโกนไม่กล้าเก่งกระซิบ
ในรอบต่อไปพวกมึงควรรู้ว่าต้องทำอะไรนะพวกมึงทุกคนเลยไอ้จุก ทุกคนไอ้เหี้ยในกรณีเนี้ยอย่าให้เกิดขึ้นอย่าลุยเดี่ยวแค่นั้นเองรอเพื่อนให้ครบก่อนแล้วค่อยลุย ได้ยินปะ ไอ้มาดีไอ้พิงค์ ไอ้วอลแวร์ไอ้เต๋ยหรือว่าทุกคนเลยได้ยินปะ
ดีครับ
ได้ยิน
แค่นั้นแหละถ้ากูไม่อยู่มึงก็ต้องคุมกันเองมึงต้องคิดได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูบอกตลอดว่ามึงควรทำอะไร แยกย้ายแยกย้าย อยู่ด้วยกันต้องนานไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เข้าแผนแล้วมึงเคยเข้าล็อกเขาแล้วนะมึงอะ
เข้าล็อกอะไรกูยังไม่ด่ามึงสักคำบอกกูจะเข้าล็อก
ดูดิดูดิ กระทืบไปด้วย
บอส
หากูด่ากูยิงยืนเฉยๆเด็กโง่ อย่ากูเจอหน้าอีกนะไอ้หนวด
ไอโอไอมิดนี่ว่า
เอาดูดิลุงครับเขาอีกแล้วก็คู่ผมอีกแล้วครับเนี่ยโอ้โอ้เกินไปบางทีอะ เก่งกับเก็บเก่งกับเด็กอะเก่งก็ไปเถอะ
มาลุงมาต่อยอีกแล้ว ลุงมาต่อยอีกแล้วไม่จะฟ้องแล้วนะ
เสื้อก่อนกูเปลี่ยนกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
มันต่อยอีกแล้ว เดี๋ยวหาว่าไอ้นี่อีกโอเค ไอ้ส้นตีนหมานี่มัน สอนควายยังง่ายกว่าสอนมันอีกอะ ระยำคนปัดมันลก
ไอ้แจ็คมานี่เด้
ได้นิดได้หน่อยเอาหมด
ไอ้แจ็คมานี่
มันวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปแล้วมันไม่เอามันไม่เอาลุงแล้ว มันทำผิดไงมันรู้ไง
ไอ้เซิร์ฟพิมพ์ไปดิอย่าให้กูล่า
การให้เพื่อนโดนด้วยอ่ะ
กูโดนไป15,000วันเนี้ย
เหมือนมึงต้องการให้เพื่อนโดนด้วยอ่ะ
เอาซะจนเลย
ลุงรู้ว่าใส่หมวกตะกี้แม่งต่อยถ้าหมวกหลุดเลย
บอกไปเลยอย่าให้กูล่า
ขับไปโคตรไวเอ็กเอมันอ่ะ
ไม่มี
มาละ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 
ไม่กินเลย
มาละเห็นปะไวปะไวไหม
ไอ้ตีเลขอะไร
243
ไอ้แจ็คแปลเอเกให้ตี243เอาเอเกให้ตี243
อยากได้คำขอโทษมากกว่า
ไม่กูสั่งเอาเอเกให้ตีมานี่แล้วตามกูมานี่ ตามมาทุกคนก็ได้
แจ็คเอา80 โลให้ผมด้วยนะ264 2
ลงไปวิ่ง50รอบ
ว่ากันทำไม
ไอ้แจ็คลงไปวิ่ง50รอบ
ถอดหมวกแล้วก็บอกว่าคนอื่นเขาต่อยนิสัยโคตรแย่
ลุงก็ถามจริงลุงได้ยินปะ ลุงได้ยินปะ
ได้ยินดังตุ๊บเลย แล้วตะโกนด้วย ผมจะไม่ต่อยตีแล้วครับ ตะโกน
ผมไปเปลี่ยนชุดแล้วครับ
ชอบเด็กคนนี้เลยวะ ไม่ได้ยินเลยลุงได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินอ่ะไปบอกมาตะโกนได้มาดิ
มันมีสีเหลืองชุดนอนอยู่พี่แบร์ สีเหลืองอะ
ให้คนไม่ดีไปพูดด้วยนะ
เปิดไมค์ shouting ด้วยมาดี เอาดัง
เขาต่อยอยู่พี่เมื่อกี้
แต่คนลุงได้ยินด้วย
อะไรแล้วจะกระซิบทำไมกะกระซิบทำไม
กระซิบอะไรนี่ตะโกนช็อตเด้งลุงก็ได้ยินอันนี้พูดดิ เขาต่อยผมพี่ตะกี้พูดมาได้ มึงพูดมาได้
ไอ้ตีให้มันวิ่ง50 รอบอีกให้มันทำอะไรมันต่อยหน้ามึงอะ
พูดมาได้แม่ ยังไม่ได้ยินเลยลุงยังไม่ได้พูดสักคำเลยเนี่ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งมาแล้วมาตะโกนตรงนี้ด้วยผมจะไม่ต่อยหน้าตีอีกแล้วครับ พูดด้วย เฮ้ยมึงรัดสนามเหรอ พูดด้วยแจ็ค พูด
ผมจะไม่ต่อยหน้าแล้วครับ
ไม่พูดชื่อด้วย
พูดชื่อด้วย
มันจะแทงลุงเชื่อไหมมันไม่พูดไปต่อยก็จริงแต่ต่อไปมัน
เอ้ยอย่าด่าคือขอร้องอย่ามาเล่นเหลี่ยมตัวเอง
ไปฉลามว่า ต่อยฉลามว่าแทงก็ไม่ได้ต่อยมันพูดอย่างนี้
ผมจะไม่ต่อยหน้าตีครับ
2 รอบแล้ว
เด็กไม่ถ้าเลี้ยงแกะได้เด็กแต่แจ็คเลี้ยงแกะได้อะคงเป็นภูเขาอะ
หมายถึงมึงเหรอ
ไม่แจ็คอะเด็กเลี้ยงแกะดิบอกไก่
ตัวเองหรือเปล่าตัวเองหรือเปล่า
บอกไก่มาดีบอกว่าเขาใส่ผมโอ้โหอยากชอบ
ผมจะไม่ทำร้ายอาติอีกแล้วครับ
มันไม่มีความสำนึกหรอกมัน
ผมจะไม่ต่อยหน้าตีอีกแล้ว
ผมจะไม่ทำร้ายอาติอีกแล้วครับ
ผมจะไม่ทำร้ายตีอีกแล้วครับ
3 รอบ
เชื่อดิคนนี้เถอะ ไม่มีหรอก
ไอเซิร์ฟมึงลงไปวิ่งกับมันดิ
ผมจะไม่ทำร้ายตีอีกแล้วครับ
อ้าว ผมผิดอะไรอะครับลุง
เพื่อนต้องช่วยเหลือเพื่อน
ยัง ยังนิ่งอยู่ยัง
โอ้สำออยอยู่ต่อหน้าลุงกับสำออย
ยังนิ่งอยู่ เอาจริงๆอ่ะถามจริงเลยโจ
ติดเลยวะ
แล้วมันรั้วเทนนิสนะพี่
วิ่งไปจนกว่าจะหยุดจนกว่าไอตีได้อภัยแจ็ค
สำออยเอาบัตรออนป่ะเดี๋ยวปัดให้เอาป่ะแต่งหน้าป่ะแต่งหน้าเปล่า
เดี๋ยวมันบอกสำออยบัตรออนป่ะลุงอ่ะบอกสำออยบัตรออนเปล่ากระได้ชับเปล่าคุณดูพูดดิ
มึงแอกอะไรวะจุกมึงแอกอะไรวะเขาวิ่งไล่เพื่อนเนี่ยไอริชาร์ดมึงแอกอะไรวะพวกมึงอ่ะ
อันนี้ต่อยผมอีกแล้วดูครับผมต่อยผมอีกแล้ว
มึงจะเต้นมันก็แล้วแต่มึงได้ไอ้จุก
ไม่วิ่งครับผมเหนื่อยแล้วผมแก่แล้ว ผมแก่แล้ว
แล้วเพื่ออะไรไม่สั่งให้หยุดสักทีแล้วเพื่ออะไรวิ่งเพื่ออะไร ไม่แล้วจะวิ่งเพื่ออะไร
แก่แล้ว
บอกให้หยุดสักทีอ่ะ เขาบอกให้สุดแล้ว
ผมแก่แล้วผมวิ่งไม่ไหว
ครบแล้วหลายคนแล้วเนี่ย
ไม่สำนึกก็วิ่งไป
รอบแล้วเนี่ยแบ่งคนละรอบดูไง
โอ้โหแหม เนื้อโนเนื้ออ่อนโยนแหม พระเอก MV ไม่เคารพอะไรก็ตีด่าผมอ่ะอยู่ดีก็เดินมาด่าไม่แล้วจะเดินมาด่าทำไมอ่ะ
กูทำไมล่ะไอ้โง่
อยู่ดีก็ด่า แล้วจะด่าทำไมอ่ะแล้วต่อยด้วยอ่ะ ไม่ได้ด่าทำไมอยู่ดีเดินขึ้นมาด่า แล้วมันเจ็บไหมล่ะ มากเลยมั้ง